สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้เจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยนะครับศึกจ้าวมวยไทยที่อ้อมน้อยนะครับก็ ทางช่องสามนะครับวันนี้มาตอนเที่ยงสิบห้านะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเป็นการเจอกันของฟ้าคำรามต่อแย้มสวนนะครับวันนี้เจอกับเจ้า เพชรนาวีนะครับเพชรนาวีพยัคฆ์กันทรนะครับฟ้าคำรามมวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมต่อแย้มสวนนะครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะน็อกยกที่สามเจ้าภูมิพยัคฆ์นะครับขณะที่คู่ชกนะครับเพชรนาวีนะครับมวยจากพัทลุงนะครับซ้อมเกียรติ กาเซมที่พัทลุงนะครับประเภท มวยซ้ายนะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็มีชนะเจ้าสองแผ่นดินก่อนหน้านี้ก็ชนะชายน้อยนะครับสดมากๆนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรนาวีนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับ เป็นการเจอกันของจักริดเกียรติฟูเฟื่องนะครับวันนี้เจอกับเจ้าเพชรน้องบีรถเสือจ่าเจตนะครับ จักริดเนี่ยมวยจากสุราษฎร์ธานีนะครับซ้อมเกียรติฟูเฟื่องนะครับก็ประเภทมวยซ้ายครบเครื่องมัดหนัก สองอันตรายครับผลงานไฟล่าสุดแพ้เจ้าเพชรน้องบีนะครับขณะที่เพชรน้องบีนะครับมวยจากโคราชนะครับ ซ้อมรถเสือจ่าเจตนะครับผลงานไฟล่าสุดชนะจักริดนะครับจักริดเคยแพ้มานะครับวันนี้มาแก้มือแบบมีการชิงแชมป์นะครับคู่นี้ชอบไปที่จักริดนะครับและก็คู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของสุวัสดิ์เล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับเจอกับเกียรติศักดิ์ พยัคฆ์กันทรนะครับสุวัสดิ์เล็กมวยโคราชนะครับซ้อมทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับประเภทมวยซ้ายเข่าในเหนียวแน่นนะครับ ผลงานไฟล่าสุดเนี่ยพลิกชนะเจ้าเหล็กกล้านะครับเหล็กกล้า บี เอส มวยไทยนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าเกียรติศักดิ์นะครับมวยจากพัทลุงนะครับซ้อมพยัคฆ์กันทรนะครับก็ประเภทมวยขวานะครับ อาวุธหนักแรง ผลงานดีนะครับชนะติดต่อกันมา สองสาม ไฟนะครับไฟล่าสุดก็มีชนะกำปั้นทองนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะเจ้าเทพสุทินแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเสมอเจ้าเมืองลาวมานะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเกียรติศักดิ์นะครับเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรนะครับและก็คู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกนะครับ จอมใจนักสู้ยิมนะครับเจอกับก้าวไกลชอห้าพยัคฆ์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าจอมใจนะครับมวยชอบรายการศึกเจ้ามวยไทยนะครับ ชอบเกียรติศักดิ์นะครับเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรนะครับและก็ เกียรติศักดิ์และก็จักริดนะครับเกียรติศักดิ์และก็จักริดนะครับส่วนหลังจากนั้นนะครับวันนี้รายการศึกเกียรติเพชรไม่ได้จัดนะครับก็จัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่จัดต่อเนื่องเลยนะครับกลุ่มพลังใหม่จัดต่อเนื่องเลยก็รับชมได้ทางโกสปอร์ตนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับซีเกมเล็กเพื่อนประตูผีนะครับวันนี้เจอกับเจ้าเจมส์ บี เอส มวยไทยนะครับ เจ้าซีเกมเล็กเนี่ยผลงานไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่สามเจ้าขงเบ้งเล็กนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าเจมส์ไฟล่าสุดเนี่ยแพ้น็อกยกที่สี่เจ้าตั๊กแตนทองนะครับคู่นี้ชอบไปที่สี่เกมเล็กนะครับและก็คู่ที่สองนะครับอัครเดชกวยบางคอแหลมนะครับเจอกับเม็กซิกันวันของโอม เอ็ม บี เค นะครับอัครเดชนี่มวยจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซ้อมปอพินพัฒน์นะครับก็ประเภทมวยบูนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าเม็กซิกันนะครับ มวยจากสงขลานะครับมวยจากสงขลาประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับคู่นี้ชอบไปที่อัครเดชนะครับชอบลูกบูนะครับแล้วก็คู่ที่เจ็ดนะครับสี่พลังสอสละชีพนะครับเจอกับบุสลีสอบุญมีฤทธิ์นะครับ สี่พลังมวยจากชัยภูมินะครับซ้อมลูกเจ้าพ่อกุมภกันที่สระบุรีนะครับประเภทมวยเข่าสูงยาวนะครับสี่พลังขณะที่บุสลีนะครับมวยจากสุราษฎร์ธานีนะครับซ้อมสอบุญมีฤทธิ์นะครับประเภทมวยขวาเตะหนักต่อยแรงนะครับบรรยากาศหน้าเสือสิ่งแวดล้อมดีนะครับคู่นี้ชอบไปที่ เจ้าบุสลีนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับขุนพลเอิร์ธอขวัญเมืองนะครับเจอกับลักดินแดงวันของโอม เอ็ม บี เค นะครับคู่นี้ชอบไปที่ขุนพลเอิร์ธนะครับมวยชอบรายการ ศึกพลังใหม่จัดนะครับขุนพลเอิร์ธนะครับและก็สี่พลังนะครับขุน แล้วก็บุสลีนะครับขอไป ขุนพลเอิร์ธนะครับแล้วก็เจ้าบุสลีนะครับส่วนรายการช่วงเย็นนะครับรายการศึกจิตเมืองนนท์นะครับทางช่อง เจ เค สิบแปด นะครับมาตอนห้าโมงเย็นนะครับไปดู คู่รองกับคู่เอกแล้วกันนะครับคู่รองนะครับคู่รองเป็นการเจอกันของเจ้า เพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์นะครับวันนี้เจอกับเจ้าหนึ่งธนีกวยบางคอแหลมนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรเกรียงไกรนะครับหรือว่าเจ้าแสนไกลนะครับและก็คู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของเพชรสุพรรณนะครับเพชรสุพรรณปอประจันศรีนะครับเจอกับฟ้าลั่นปอเพชรไข่แก้วนะครับเพชรสุพรรณก็มวยซ้ายจากสุพรรณบุรีนะครับขณะที่ฟ้าลั่นนะครับมวยจากอุบลนะครับซ้อมที่ ค่ายทหารลพบุรีนะครับก็ประเภทมวยขวานะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรสุพรรณนะครับมวยชอบรายการศึกจิตเมืองนนท์นะครับเพชรสุพรรณนะครับและก็เพชรเกรียงไกรนะครับนี่คือมวยชอบวันนี้นะครับลาไปก่อน